ของ Pollen Plus นะครับ Pollen Plus เห็นไหมครับที่ก็บอกแล้ว Pollen ก็คือเกสรดอกไม้ Plus ก็คือแปลว่าบวกเพราะฉะนั้น Pollen Plus เนี่ยนะครับมันเป็น เกสรดอกไม้นะครับที่ เสริมประสิทธิภาพเข้าไปนะครับมันจึงมีสรรพคุณที่กว้างขวางมากในตัว Pollen Plus ตัวนี้นะครับซึ่งในตัว Pollen Plus เองนะครับมีส่วนช่วยในเรื่องของ1สมรรถภาพทางเพศ นะครับช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ นะครับกำจัดสารพิษสารเคมีอนุมูลอิสระออกจากร่างกายนะครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อ วัยเจริญพันธุ์นะครับกำลังที่หนุ่มๆสาวๆที่กำลังเจริญเติบโตนะครับแล้วก็มีข้อบ่งชี้ทางคลินิกนะครับว่ามันเป็น สามารถที่จะช่วยในการต้าน มะเร็งนะครับมีส่วนช่วยในการต้านมะเร็งนะครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อในสภาวะต่อมลูกหมากโตต่อมลูกหมากอักเสบนะครับนะส่งเสริมเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะนะครับมีประโยชน์ต่อผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องข้ออักเสบนะครับลดอาการปวดและลดอาการติดเชื้อนะครับแล้วก็มีการส่งเสริมในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันให้คงที่สูงสุดอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่า โควิด -19 เองนะครับระยะฟักตัวเขาสั้นมากอย่างที่เคยพูดไปแล้วนะครับเพราะนั้นเมื่อมันสั้นเองนะครับเราก็ภูมิคุ้มกันเราก็คงจะต้องคงที่อยู่เสมอนะครับสูงอยู่ตลอดเวลานะครับนะเพราะว่าเขาจะเร็วมากเพราะนั้นเราจะได้ป้องกันตัวเราเองไว้ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับนี่คือในส่วนของผลิตภัณฑ์ Pollen Plus นะครับตัวที่3นะครับตัวที่3ที่เราจะเรียนรู้นะครับตัวนี้นะ ผลิตภัณฑ์โรยัลไวต้านะครับเหมาะมากเลยนะครับเหมาะมากเลยสำหรับ เรื่องของสมรรถภาพทางเพศเลยนะครับแต่จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย ไม่ค่อยอยากพูดมากนะครับเพราะมันจะโป๊นะครับนะเหมาะจริงๆสำหรับเสริมสมรรถภาพของร่างกายนะครับโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะ มีส่วนช่วยในการเสริม สร้างภูมิคุ้มกันนะครับเร่งการเผาผลาญ นะครับ สารอาหารนะครับแล้วก็ให้กรดอะมิโนที่จำเป็นที่ร่างกายเนี่ยไม่สามารถที่จะสังเคราะห์ขึ้นเองได้นะครับแล้วก็มีโปรตีนที่ย่อยได้สูงนะครับดูดซึมได้ง่ายนะครับนอกจากนั้นยังมีเรื่องของ 10 DHA ด้วยนะครับช่วย ลดเชื้อแบคทีเรียนะครับแล้วก็ช่วยในการกระตุ้น growth hormone นะครับโดยเฉพาะอย่างที่บอกว่าโรยัลไวต้าเนี่ยมันประกอบไปด้วยเกสรดอกไม้พร้อมกับโรยัลเยลลี่นะครับซึ่ง ปกติแล้วโรยัลเยลลี่เนี่ยนะครับนะ ผึ้งนะครับผึ้งเนี่ยเวลาเขาจะผลิตโรยัลเยลลี่เนี่ยนะครับไว้ที่ต่อมน้ำลายนะครับแล้วเขาจะไปแปะไว้ข้างหลังนะครับมันจะเป็นสีขาวๆขุ่นๆถ้าใครเคยทานผลิตภัณฑ์โรยัลเยลลี่สดๆนะครับมันจะออกเผ็ดๆนะครับจะมีคุณค่าสูงมากๆเหมาะมากสำหรับเวลาผึ้งนะครับผึ้งเนี่ยเขาตัวที่ไปกินโรยัลเยลลี่เนี่ยนะครับพวกนี้นะครับนางพญาเนี่ยเขาจะได้กินโรยัลเยลลี่ครับเพราะฉะนั้นนางพญาเนี่ยเขาจะมีอายุยืนยาวมากนะครับผึ้งงานมีอายุยืนยาวมีอายุแค่ 3-4 เดือนก็ตายแล้วนะครับแต่ผึ้ง นางพญานะครับ 3-4 ปีนะครับนางพญามีหน้าที่ในการสืบพันธุ์อย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นมันเหมาะมากมีส่วนช่วยในเรื่องของการกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศนะครับแล้วก็ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับสเปิร์มนะครับคนที่ อยากจะมีบุตรนะครับเชื้อสเปิร์มน้อยเชื้อสเปิร์มอ่อนสเปิร์มไม่แข็งแรงหรือว่าผู้หญิงที่อยากจะมีบุตรนะครับแล้วก็เอ๊ะแท้งบ่อยนะครับนะพอ คือเดี๋ยวก็แท้งเดี๋ยวก็แท้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้จะไปเสริมนะจะมีส่วนช่วยจะทำให้มดลูกเราเนี่ยแข็งแรงนะครับแล้วก็เวลาไข่ไปเกาะเนี่ยนะครับนะจะฝังตัวเนี่ยเขาจะหลุดยากนะครับแล้วก็สเปิร์มเนี่ยนะครับนะสำหรับผู้ชายที่บางทีผู้ชายเราส่วนใหญ่ก็คือ ไม่ค่อยดูแลตัวเองนะครับนะเขาเรียก self-imposed stress คือโทรมตัวเองนะครับกินเหล้าสูบบุหรี่นะครับสุดท้ายมันทำให้ตัวสเปิร์มไม่แข็งแรงครับหางไม่ค่อยสะบัดนะครับแต่ถ้าเราได้ตัวนี้เข้าไปนะครับโรเยนไวต้าเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทำให้สเปิร์มนะครับสามารถที่จะ แข็งแรงมากขึ้นนะครับเขาก็สามารถที่จะ เดินทางได้รวดเร็วนะครับเดินทางได้รวดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่มีบุตรยากหรือคนที่ต้องการที่จะเสริมสมรรถภาพทางกายสมรรถภาพทางเพศให้แข็งแกร่งนะครับท่านสามารถที่จะใช้ตัวโรเยนไวต้านี่เลยนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับนะนั่นคืออีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้คือ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับทานได้เลยนะครับทานได้เลยนะครับ อีก